สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรา ถึงการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางเรอัลมาดริดในคืนวันเสาร์นี้ นี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศถ้วยใบโตของยุโรปเป็นหนที่ 3 ของทางเฮนเดอร์สันในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูลหลังจากครั้งแรกปราชัยต่อเรอัลมาดริดเมื่อปี 2018 ก่อนจะมาคว้าแชมป์ได้สำเร็จเหนือทางท็อตแนมฮอสเปอร์ในปีต่อมา ทั้งนี้หากเขานำทีมคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในปีนี้ มันจะทำให้ทางเฮนเดอร์สันกลายมาเป็นกัปตันทีมเพียงคนที่ 2 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ได้แชมป์ยุโรปถึง 2 ครั้งต่อจากทางเอมลินฮิวช์ ว้าว ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ เฮนเดอร์สันกล่าว คุณบอกว่าเอมลินฮิวช์เป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวที่คว้าแชมป์ยุโรปได้ 2 ครั้ง แต่ผมมั่นใจเลยว่าหากคุณไปถามเขา เขาก็คงจะบอกว่ามันคือทีมลิเวอร์พูลต่างหากที่คว้าแชมป์ได้หาใช่ตัวเขา นั่นคือแนวทางที่ผมจะมองมันเหมือนกัน หากเราคว้าแชมป์ได้อีก มันก็เป็นเพราะทีม มันเป็นเพราะผู้จัดการทีม มันเป็นเพราะทีมงานและสตาฟโค้ชของเรา มันเป็นเพราะทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อมันถึงเวลาที่ผมต้องมองย้อนกลับมา นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ผมคิด ผมไม่เคยมองว่าความสำเร็จทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะตัวผม ใช่เลย ผมอาจจะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลงสนาม และผมก็อยู่ที่นี่มาอย่างยาวนาน แต่มันยังมีผู้นำอีกหลายคนในห้องแต่งตัวของเรา มันมีนักเตะที่สำคัญมากมาย และมันก็เป็นความพยายามของทีม มันไม่ใช่ว่าผมพยายามไปทาบชั้นกัปตันทีมที่น่าทึ่งคนอื่นๆ เพื่อทำลายสถิติหรืออะไรแบบนั้น ผมโชคดีที่ได้มาอยู่ในทีมระดับโลก และผมก็ภูมิใจที่ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม และนำทีมลงสนาม เราจะทุ่มเททุกอย่าง และหวังว่าเราจะสามารถนำแชมป์แชมเปี้ยนลีกกลับมาแอนฟิลด์ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของว่าที่นักเตะใหม่ป้ายแดงของเราอย่างทางฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ดาวรุ่งอนาคตไกลกันบ้าง เมื่อสโมสรมีการประกาศยืนยันเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับนักเตะมาจากทางฟูแล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 5 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 2.7 ล้านปอนด์ โดยเขาจะย้ายมาสวมเสื้อสีแดงเพลิงของทีมเราอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปหลังสัญญาปัจจุบันกับทางฟูแล่มจะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทั้งนี้คาร์วัลโญ่ได้ตกลงเซ็นสัญญากับสโมสรยาวถึง 5 ปีซึ่งจะทำให้เขาได้อยู่ยงในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ในปี 2027 และก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะแห่งอนาคต ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เมื่อเขายืนยันเลยว่านักเตะจะได้อยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าโดยไม่มีการปล่อยออกไปในรูปแบบของสัญญายืมตัว ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็ยังมั่นใจอีกด้วยว่าด้วยศักยภาพและพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวของดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ทำให้เขามีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมในอนาคต ลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยยืมตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ในฤดูกาลหน้าโรมาโน่กล่าว เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่และเยอร์เก้นคล็อปก็เชื่อมั่นด้วยว่าเขาจะกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญได้ในอนาคตอันใกล้ อันที่จริงแล้วฟูลแลมก็อยากจะขอยืมตัวเขาไปใช้งานต่ออีกหนึ่งฤดูกาลแต่นั่นไม่เคยเป็นตัวเลือกของทางลิเวอร์พูลเลยนะและคล็อปก็กำลังรอการย้ายเข้ามาของทางคาร์วัลโญ่อยู่ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์และซาดิโอ มาเน่สองแข้งคนสำคัญในแดนหน้าของทีมเราที่เหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น เมื่อทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังชื่อดังของเราได้ออกมาแสดงความมั่นใจเลยว่ามาเน่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ขณะเดียวกันก็ฝากเตือนไปยังทางซาล่าด้วยว่าให้คิดถึงเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบ ผมมั่นใจว่าซาดิโอมาเน่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะคาราเกอร์กล่าว ส่วนโมซาล่านั้นเขาก็ควรจะต่อสัญญาผมคิดว่ามันจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หากเขาเลือกไม่ต่อสัญญากับทีม ผมอยากจะบอกให้เขาลองมองย้อนกลับมาดูที่สโมสรแห่งนี้ว่านี่คือสโมสรที่ดีเยี่ยมสำหรับเขามากมายขนาดไหนคุณเองก็ทำผลงานสุดยอดให้กับเราคุณเหมาะกับพรีเมียร์ลีกและสไตล์การเล่นของทางเยอร์เกนคล็อป ยิ่งปล่อยให้เรื่องนี้ลากยาวออกไปคุณเองจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้กับการต่อสู้ในเชิงของการประชาสัมพันธ์ยิ่งปล่อยให้มันใกล้การย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวไปมากแค่ไหนนั่นจะเป็นการบีบคั้นแฟนบอลเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ผมคิดว่าตั้งแต่เมื่อ 6 เดือนที่แล้วแฟนบอลของเรายังคงบอกกับสโมสรอยู่เลยว่าให้ยอมจ่ายให้ตามที่เขาต้องการไปเถอะแต่จากนั้นเมื่อกาลเวลาผ่านไปกระแสมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ การที่โมไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขามันไม่ได้มีส่วนช่วยเขาในเรื่องนี้เลยนะจากนั้นหลุยส์ ดิอาซก็ย้ายเข้ามาอีกและซาดิโอ มาเน่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นด้วยมันมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งหมด ผมคิดว่าซาร่าเหมาะกับสไตล์การเล่นของคล็อปเขามีทั้งความเร็วและความคล่องตัวผมไม่คิดว่าเขาจะเหมาะกับทางบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดหรอกนะนั่นไม่ใช่การบอกว่าเขาไม่ดีพอแต่เขาไม่ใช่นักเตะในสไตล์การเล่นของพวกเขา ผมจะบอกคุณให้ว่าทำไมตอนที่ไมเคิลโอเว่นย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเขาไม่ได้อยู่ในช่วงของเส้นทางอาชีพแบบโมในตอนนี้เลยด้วยซ้ำเขายิงได้ 20 ลูกต่อฤดูกาลและก็เป็นได้แค่นักเตะส่วนหนึ่งของทีมผู้คนที่นั่นไม่ให้เวลากับเขาเลยด้วยซ้ำโมอาจจะทำแอสซิสต์ได้มากมายแต่จากเกมการเล่นของเขามันขึ้นอยู่กับการทำประตูการเล่นบอล direct และการวิ่งตัดหลังคู่แข่งคุณลองดูทางหลุยส์ ดิอาซสิพวกเรามั่นใจเวลาเขาเก็บบอลเอาไว้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับซาร่าหรือมาเน่เพราะพวกเขาเล่นบอลแบบ direct มากกว่าพวกเขาต้องพยายามหาทางเจาะกำแพงเข้าไปดังนั้นสไตล์การเล่นของแต่ละคนย่อมจะแตกต่างกันและเหมาะกับสไตล์ของทีมที่แตกต่างกันด้วย ผมคิดว่าเขาเหมาะกับพรีเมียร์ลีกและแนวทางการเล่นของเรามันจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่สำหรับเขาหากเลือกย้ายทีมออกไปหากมันเป็นเรื่องของเงินลิเวอร์พูลก็เสนอให้เขาเยอะแล้วนะและหากเขาเซ็นสัญญาไปอีก4ปีเขาจะได้อยู่ที่นี่ไปจนกระทั่งอายุ33ปี จากนั้นค่อยมาคิดถึงการย้ายทีมก็ยังไม่สายแล้วค่อยไปเซ็นสัญญาอีก4ปีกับสโมสรอื่นเขาอาจจะทำแบบที่โรนัลโดทำในลีกอื่นก็ได้มันอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแต่การตัดสินใจในครั้งนี้ควรจะเอาเรื่องของเงินออกไปก่อนมันควรจะเป็นเหตุผลในด้านฟุตบอลและนี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ดาวยิงทีมชาติบราซิลต่อเนื่องกันไปเลย เมื่อเขาก็เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันกับซาร่าและมาเน่แต่เจมี่คาราเกอร์ก็เชื่อว่าเคสนี้มีความแตกต่างออกไปเพราะเราอาจจะได้เห็นเขาอยู่กับทีมต่อแล้วค่อยย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในปีหน้า ผมคิดว่าโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่จะอยู่กับทีมต่อแล้วค่อยย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นคาราเกอร์กล่าว ผมไม่คิดว่ามันจะมีการย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาลและเขาก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญของเราในฤดูกาลหน้า เขาอยู่กับเรามาอย่างยาวนานและเราก็ได้ผลตอบแทนเกินกว่าค่าตัวของเขามาเป็น10 เท่าแล้วผมไม่ได้บอกว่าเราผิดพลาดที่ไม่ได้ขายเขาออกไปแต่ผมคิดว่าเขาจะอยู่ต่อมาเน่ก็จะอยู่ต่อขึ้นอยู่กับว่าซาร่าจะอยู่ต่อด้วยไหม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเฟรานโซเรียโน CEO คนดังของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้เป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขาก็เคยออกมาปกป้องสโมสรด้วยการพาดพิงมาถึงทีมของเราด้วยการบอกว่าลิเวอร์พูลเองก็ใช้เงินซื้อความสำเร็จไม่แตกต่างกัน ล่าสุดโซเรโนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ออกมาสนับสนุนความคิดของผู้จัดการทีมของเขาเมื่อชี้ชัดลงมาเลยว่าการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะเงินโดยเขาได้ยกตัวอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าก็มีเงินมหาศาลแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น นอกจากนี้เขายังชี้อีกว่าซิตี้เองก็ใช้จ่ายเงินไม่ได้แตกต่างจากทางลิเวอร์พูลหรือเชลซีแม้ว่าจะมีความสำเร็จมาการันตีผลงานของพวกเขา หากคุณลองดูรายได้ของสโมสรในฟุตบอลอังกฤษคุณจะเห็นได้เลยว่าทีมที่มีรายได้สูงที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างหากล่ะ โซเรโนกล่าวกับทาง RAC1 พวกเขามีรายได้มากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง100ล้านปอนด์ส่วนเราอยู่ในระดับเดียวกันกับทางลิเวอร์พูลและเชลซีเราไม่ได้มีเงินมากกว่าพวกเขาเหล่านั้นเลยความเป็นจริงแล้วเราอาจจะมีเงินน้อยกว่าเสียด้วยซ้ำคุณลองดูการใช้เงินของยูไนเต็ดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสิและจำนวนเงินที่เราได้ใช้ไปคุณจะเห็นได้เลยว่ายูไนเต็ดใช้เงินมากกว่าในขณะที่ซิตี้ได้ถึง11แชมป์ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ยูไนเต็ดได้แค่1หรือ2แชมป์และไม่มีแชมป์ลีกเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ